สถานการณ์ของโลกตอนนี้นะครับบางคนบอกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นในเดือนพฤษภาคมโควิด -19 มันจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับจะส่งผลทำให้สภาวะเศรษฐกิจดีขึ้นโดยเฉพาะการประเมินของสภาพัฒน์และก็ธนาคารแห่งประเทศไทย ผมเรียนนะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองนะครับเรื่องโควิด -19 เป็นเพียงสงครามไวรัสทั้งนั้นเท่านั้นนะฮะเพราะหลักที่เกิดขึ้นก็คือหลักที่เรียกว่าชาตินิยมเขาเดินอยู่3หลักสงครามอาวุธสงครามทางการค้าแล้วก็สงครามไวรัสหรือสงครามชีวภาพนั่นหมายความว่าถึงแม้ว่าสงครามชีวภาพจะเบานะครับมันก็จะมีอีกสองสงครามคือสงครามทางการค้าแล้วก็สงครามทางอาวุธก็จะกลับมา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับ <coughs> วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube แล้วก็รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่างประเทศ สถานการณ์ของโลกฮะโควิด -19 นะฮะหรือโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะที่เกิดขึ้นเป็น3ยุทธการสงครามทางการค้าสงครามอาวุธและสงครามไวรัส โควิด -19 เป็นหนึ่งในยุทธวิธีนะครับของสงครามไวรัสนะที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในญี่ปุ่นนะสมัยสงครามโลก ที่ปรากฏว่าถูกอาวุธนิวเคลียร์เป็นอาวุธชีวภาพถล่มญี่ปุ่นมาก่อนตอนนั้นสหรัฐก็ทำการถล่มในสมัยสงครามโลกแต่ต่อมาสงครามไวรัสถูกปรับกระบวนการทางความคิดวิธีการในการต่อสู้นะครับก็เริ่มต้นจากโรคซาร์เมื่อปี 2002 ถึงปี 2003 ต่อมาก็ถูกพัฒนาขึ้นเป็น โควิด -19 ตอนแรกๆก็เรียกว่า โคโรนาสายพันธุ์ใหม่ก็เข้าใจว่ามาจากงูมาจาก ค้างคาวแต่ไปมาๆก็ไม่ได้เป็นทั้งงูและค้างคาวเริ่มชัดขึ้นนะว่าเป็นฝีมือของมนุษย์เป็นผู้ก่อการขึ้นมา มาดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนจาก ยุทธการที่เรียกว่า สงครามไวรัสหรือสงครามชีวภาพนั้นส่งผลทำให้นะครับอิตาลีก็สั่งปิดเมืองแล้วนะลานมิลานเวนิสกักคน 16 ล้านคนสกัดโควิด -19 นายกรัฐมนตรีนะครับอิตาลีได้มีการลงนามบังคับข้อกฎหมายให้ดำเนินการสั่ง ปิดเมืองนะครับกักคน 16 ล้านคนสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างแคว้นลอมบาร์เดียนะครับทางภาคเหนือรวมทั้งมิลานกับเวนิสนะครับรอยเตอร์รายงานว่านายกรัฐมนตรี จูเซเลปเป้คอนเตนะครับ แห่งอิตาลีลงนามบังคับใช้นะครับมาตรการปิดเมืองในแคว้นลอมบาร์เดียทางภาคเหนือนะครับรวม 14 จังหวัดใน 4 แคว้นทางภาคเหนือและก็ทางภาคกลางของอิตาลี รวมทั้งเมืองมิลานศูนย์กลางทางการเงินนะครับเมืองเวนิสนะครับเมืองนักท่องเที่ยวชื่อดังของอิตาลีเพื่อทำการสกัดกั้นการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด -19 ในอิตาลีก็กำลังเป็นประเด็นนะแล้วก็มีบางส่วน กำลังระบาดอย่างค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียวสำหรับอิตาลีตอนแรกก็เริ่มต้นจากจีนจากจีนก็ไปไปที่เกาหลีใต้จากเกาหลีใต้คราวนี้ก็อิตาลีกำลังระบาดหนักและกำลังหนักในสหรัฐอเมริกาเช่นกัน ญี่ปุ่นก็มีการพบพนักงานร้านสะดวกซื้อนะครับติดโควิด -19 นะครับ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าญี่ปุ่นพบพนักงาน 7-Eleven นะครับ ร้านสะดวกซื้อชื่อดังสาขาใน ยามาซาชินะครับจังหวัดกรุงตะวันตกของกรุงโตเกียวเป็นผู้ป่วยโควิด -19 ส่งผลทำให้ต้องปิดสาขาชื่อดังเป็นการชั่วคราวเพื่อทำการทำความสะอาดและก็ฆ่าเชื้อไวรัสหลังจากที่มีการยืนยันการติดเชื้อขณะที่บริษัทได้ประกาศนโยบายให้พนักงานทั่วประเทศนะครับ ทำการใส่หน้ากากเป็นที่เรียบร้อย ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ปรากฏว่าวิตกโควิด -19 ตายเพิ่ม 19 นะฮะผู้ว่า นิวยอร์กประกาศสภาวะฉุกเฉินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่านิวยอร์กนะครับเป็นรัฐสุดท้ายขออภัยฮะเป็นรัฐล่าสุดที่สหรัฐอเมริกาประกาศสภาวะฉุกเฉินรับมือการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด -19 นะครับโดยนายแอนดรู คูโอโมผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กได้ประกาศสภาวะฉุกเฉินนะครับรับมือ สถานการณ์ไวรัสโคโรนานะครับในนิวยอร์กนะครับตั้งแต่วันเสาร์ที่ 7 มีนาคมที่ผ่านมาหลังยืนยันมีผู้ติดเชื้อ สูงในนิวยอร์กเพิ่มขึ้น 89 รายนะครับรวมทั้งยังมีคนขับรถ Uber ในเขตควีนติดเชื้อโควิด -19 ด้วยตอนนี้ก็เป็นการประกาศปิดเมือง ก็ในหลายเมืองใน สหรัฐอเมริกาตอนนี้มีการประกาศปิดอย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับแล้วก็มีการประกาศสภาวะฉุกเฉิน ฮูเชื่อมั่นว่าประชาคมโลกร่วมมือกันนะฮะก็จะสามารถทำการยับยั้งโควิด -19 ได้ นะครับการแพร่ระบาดนะครับ ที่กำลังขยายตัวเกิดขึ้นองค์การอนามัยโลกแนะนำให้รัฐบาลทั่วโลกดำเนินการนะครับมาตรการอย่างรัดกุมเหมาะสมเพื่อรับมือการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับพร้อมเชื่อว่าสามารถยับยั้งได้หากทุกประเทศร่วมมือกัน สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับยังคงน่าวิตกอาจจะรุนแรงถึงขั้นวิกฤตได้ทุกเมื่อนะครับหากปล่อยให้มีช่องโหว่โดยสถานการณ์ภาพรวม ทั่วโลกในขณะนี้ประเทศอิตาลี อิหร่าน และเกาหลีถือว่าเป็น3ประเทศที่มีผู้ติดเชื้อแล้วก็มีผู้เสียชีวิตสูงขึ้น อย่างก้าวกระโดดนะครับตามลำดับภายในระยะเวลาไม่ถึง สัปดาห์ จนเป็นที่น่ากังวลของผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายโดยผู้ป่วยโรคโควิด -19 ในเกาหลีใต้อิตาลีและอิหร่านก็ คิดเป็นก็ 15% ของผู้ป่วยนะครับทั้งหมดที่กำลังขยายตัวในขณะนี้ ในขณะที่ เจ้าชายแฮร์รี่นะครับเจ้าชายแฮร์รี่หลังจากที่ พ้นจากสมณศักดิ์ของราชวงศ์แล้วปรากฏว่าเจ้าชายแฮร์รี่จะร่วมงานราชนาวี ของนาวิกโยธินเป็นครั้งสุดท้ายก่อนถอนตัวออกจากราชวงศ์ นะครับ เจ้าชายแฮร์รี่ได้ทรงได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นขณะที่เสด็จเป็นประธานงานแสดงดนตรีซึ่งเป็นการออกงานของราชนาวี ของนาวิกโยธินเป็นครั้งสุดท้าย นะครับก่อนถอนตัวออกจากราชวงศ์ขณะที่เมแกนมาด้วยในชุดราตรีนะครับยาวสีแดงเพลิง นะครับสำนักข่าวเดลี่เมลและเดอะซันรายงานว่าเจ้าชายแฮร์รี่ดรุกแห่ง ซัสเซ็กซ์นะครับแล้วก็เมแกนพระชายานะครับได้เสด็จมาเป็นประธานในงานแสดงดนตรีเมาท์เบนเทนนะครับของราชนาวิกโยธินอังกฤษนะครับที่ Royal Albert Hall ในกรุงลอนดอน นะครับในช่วงค่ำที่ผ่านมาเจ้าชายทรงฉลองพระองค์เต็มยศ นะครับ ในตำแหน่งจอมพลราชนาวิกโยธินอังกฤษ ซึ่งได้ทรงได้รับพระราชทานแต่งตั้งตำแหน่งนี้จากสมเด็จ พระราชินีอลิซาเบธที่2แห่งอังกฤษนะครับเมื่อวันที่19ธันวาคม2560สืบเนื่องจากเจ้าชายฟิลิปดรุกแห่ง เอดินบะระนะครับจึงทำให้การเสด็จร่วมงานของ นาวิกโยธินอังกฤษครั้งสุดท้ายของเจ้าชายเนื่องจากขอลดบทบาทจากการเป็นสมาชิกชั้นสูงของราชวงศ์อังกฤษของเจ้าชายเฮนรี่และเมแกน มีผลบังคับใช้นะครับถึงเดือนมีนาคมนี้ก็จะเริ่มขณะที่เจ้าชายเฮนรี่กับเมแกนก็ทรง อยู่ในชุดราตรีสีแดงเพลิง นะครับฝีมือการออกแบบจากแบรนด์ชื่อดังเพื่อทำไปฉลองพระองค์แล้วก็ได้รับการต้อนรับตบมืออย่างเป็นเกียรตินะกับผู้ร่วมงานอย่างยาวนานขณะที่เสด็จถึง และไปยังที่ประทับของสมาชิกราชวงศ์อังกฤษเพื่อชมดนตรีคลาสสิกที่ฝีมือจากนักดนตรีนักประพันธ์เพลงและ conductor ชื่อดังของราชนาวิกโยธินของอังกฤษเนื่องในเวลาครบรอบ 75 ปีของสงครามโลกครั้งที่ 2 ยุติลงและครบรอบ 80 ปี การก่อตั้งหน่วยคอมมานโดของอังกฤษนี่ก็เป็นการเคลื่อนไหวของราชวงศ์ของอังกฤษ นะครับในประเทศจีน ปรากฏว่า โรงพยาบาลถูก ผู้ป่วยนะครับไม่ชักโครกหลังย้ายออกนะปรากฏว่ายอดเสียชีวิตนะฮะ4หลัง นะฮะดับไป4หลังโรงแรมของ ในกวนโจวที่ปักกิ่ง ใช้กักกันโรคโควิดนะเกิดถล่มลงมา สำนักข่าว AFP กับสำนักข่าวเอเจนซี่รอยเตอร์นะครับรายงานตรงกันนะครับยังคงมีการสูญหายอีก19คน ที่เชื่อว่ายังคงติดอยู่ในซากโรงแรมซินเจียงนะครับของเมืองกวนโจวของมณฑล ฟูเจียนนะครับทางตะวันออกเฉียงใต้ของจีนหลังจากเกิดถล่มลงมาเป็นเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นมีผู้รอดชีวิตออกมาได้48คน เสียชีวิตพบศพแล้วก็4คน หลังจากมีคนจำนวนทั้งหมด67คนติดอยู่ด้านในเมื่อเริ่มแรก นะครับสำนักข่าวของทางการ CCTV รายงานว่าผู้รอดชีวิตจากโรงแรม ซินเจียนะครับในเมืองกวนโจวมณฑลฟูเจียนทั้งหมด48คนนะครับหลังเชื่อว่าในครั้งแรกสุดมีผู้ติดอยู่ทั้งหมด67คนหนังสือพิมพ์ South China Morning Post นะครับ รายงานนะครับอ้างอิงเว็บไซต์ที่ให้บริการโดยหนังสือพิมพ์ฟูเจียนเดลี่ระบุว่าเหตุการณ์เกิดในเวลา 19 นาฬิกาของวันเสาร์ นะครับก็มีคนติดอยู่ราวประมาณ70คน เมื่อโรงแรมเกิดถล่มต่อมาก็มีการค้นหา นะครับทั้งนี้พบว่ามีรถดับเพลิงไม่ต่ำกว่า147คันและเจ้าที่ดับเพลิงอยู่26คนอยู่ที่เกิดเหตุอ้างอิงจากกระทรวงการจัดการฉุกเฉิน AP รายงานถึง เพิ่มเติมนะครับอ้างจากกระทรวงแห่งนี้ยืนยันว่ามีการระดมคน ในพื้นที่22คน และดับเพลิงเจ้าที่มณฑลฟูเจียนตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของจีนอีก800คนไปยังที่เกิดเหตุ นะครับแล้วก็มีรายงานจาก South China Morning Post นะครับรายงานว่าเป็นคลิปวิดีโอเปิด สภาพห้องพักที่แท้จริงของโรงแรมมณฑล เหอหลงเจียงนะครับที่สำคัญคือ ฮาบินที่ถูกใช้เป็นที่กักโรคไวรัสโคโรนาแต่หลังจากผู้ป่วยย้ายออกจากสภาพห้องกลับเหมือนฝันร้ายนะครับมีอาหารทิ้งเกลื่อนกราดนะครับรวมทั้งขยะบนเตียงและที่สำคัญผู้ป่วยยังไม่ยอมทำความสะอาด ชักโครกหลังจากใช้ห้องน้ำเสร็จแล้วเมื่อย้ายออกไปก็เป็นประเด็นที่ช็อกกันเลยก็เกรงว่าจะมีการติดเชื้อ นะครับเพิ่มสูงขึ้นเกาหลีใต้นะครับก็มีผู้ติดเชื้อช้าลงนะครับหลังจากที่พบผู้ติดเชื้อใหม่93ราย ยอดทะลุก็ 7,000 แต่สหรัฐอเมริกาตอนนี้มีคนเสียชีวิตพุ่งสูงขึ้นถึง19รายนะครับอื้ออึงพนักงานของ 7-Eleven ญี่ปุ่นก็ติดโควิด -19 ด้วย สำนักข่าวรอยเตอร์กับเอเจนซี่นะครับรายงานว่าศูนย์ควบคุมโรคและป้องกัน โรคของเกาหลีใต้นะครับรายงานยอดติดเชื้อใหม่ 93 รายตั้งแต่ช่วงค่ำนะครับจนถึงช่วงเช้ายอดผู้เสียชีวิต 50 คนส่งผลทำให้การติดเชื้อทั่วประเทศเป็น 1,134 คนส่วนในสหรัฐอเมริกามีการเสียชีวิตล่าสุดเพิ่มขึ้น19รายและมีจำนวนผู้ติดเชื้อ444รายใน32รัฐทั่วประเทศขณะที่ยอดติดเชื้อรวมทั่วโลกไม่ต่ำกว่า 100,000 นะครับ 5,000 คนและยอดเสียชีวิตอยู่ที่ 3,599 ราย ที่ญี่ปุ่นบริษัท 7-Eleven นะครับแถลงล่าสุดพบพนักงานติดเชื้อนะครับโควิด -19 แล้วก็อยู่ระหว่างการป้องกันแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ปิดสาขาดังกล่าว ในขณะที่โป๊ปฟรานซิสนะครับ เลี่ยงฝูงชนช่วงกรณีเกิดเหตุการณ์โควิด -19 ระบาดในอิตาลีส่วนซาอุดิอาระเบียกลับมาเปิดแท่งหินดำนะครับ อะบะนะในเมกะ สมาชิกของสภาอิหร่านนะฮะติดเชื้อเสียชีวิต สำนักข่าว AFP นะครับ Agency แล้วก็ AP รายงานตรงกันนะครับว่าในเวลานี้โควิด -19 เนี่ยกำลังระบาดอย่างหนักในอิตาลีนะครับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสนะครับทรงหลีกเลี่ยง ต้องการพบกับฝูงชนต่อไปนะครับโดยจะนำทำการภาวนาผ่านทางวิดีโอออนไลน์นะครับด้านตำรวจอิตาลีร้องขอ สาธุชนยกเลิกการรวมตัวที่จัตุรัสเซนต์ปีเตอร์นะครับส่วนอีกฟากหนึ่งนะครับ ริยาดออกคำสั่งปิดแท่งหินดำนะครับ กาฟะนะครับ กับบะนะครับกอฟะกอฟะกอบะนะขออภัยฮะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่นครเมกกะ หลังออกคำสั่งให้หยุดไปก่อนหน้านี้นะครับส่วนอิหร่านมีสมาชิกรัฐสภาเสียชีวิตจากโรคโควิด -19 มีผู้เสียชีวิตแล้ว145 ราย นะครับแล้วก็ติดเชื้อจำนวน 5,823 รายที่เกิดขึ้นแต่ประเด็นวันนี้น่าสนใจฮะ สื่อได้มีการประเมินเรื่องของการควบคุมทิศทางของโลก ตอนนี้สหรัฐกับยุโรปเขาประเมินว่าจะไม่ได้เป็นผู้กำหนดทิศทางของโลกอีกต่อไปแถมทั้งคู่ยังแตกแยกกันหนัก นะครับการประชุมความมั่นคงที่มิวนิกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับคือสัญญาณชัดเจนยิ่งขึ้นถึงความไร้ความเป็นเอกภาพระหว่างสหรัฐอเมริกากับพันธมิตรของอเมริกันในยุโรปขณะเดียวกันก็บ่งชี้ให้เห็นถึงระบบโลกใหม่นะครับที่กำลังปรากฏขึ้นโดยที่ตะวันตกไม่ได้เป็นผู้ครอบงำอีกต่อไป นะครับการ ประชุมความมั่นคงที่มิวนิกซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีได้ที่มิวนิกนะครับเมืองเอกของรัฐบาวาเรียนะครับ ทางภาคใต้ของเยอรมนีนะโดยปีนี้จัดขึ้นวันที่14 ถึง 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาปรากฏว่าได้กลายเป็นปรากฏการณ์อันโด่งดัง ให้ทำให้เกิดการเปรียบเทียบระหว่างเวทีการประชุมนะครับเมื่อคราวที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ปี 2007 ซึ่งประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียขึ้นปราศัยในเชิงพยากรณ์อนาคตโดยมีเนื้อหา วิพากษ์วิจารณ์ระเบียบโลกในปัจจุบัน ซึ่งลักษณะโดดเด่นอยู่ที่ฐานะการเป็นใหญ่ นายโตระดับโลกของสหรัฐอเมริกา และการที่สหรัฐอเมริกาใช้กำลัง ทหารอย่างคลั่งไคล้ชนิดแบบไม่มีการควบคุมบรรยะบัญญังเลยใน การดำเนินการสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ถ้าหาก นำเรื่องคำปราศัยที่มิวนิกของวลาดิเมียร์ปูตินเป็นการมองล่วงหน้าเกี่ยวกับสงครามเย็น ครั้งใหม่ที่กำลังปรากฏขึ้นมาตลอดถึงความตึงเครียดที่พุ่งสูงขึ้นความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับตะวันตกแล้วอีก 13 ปีถัดมาณการประชุมมิวนิกในปีนี้เราก็สามารถพบเห็นนะครับว่าความสัมพันธ์สองฝากฝั่งแอตแลนติกนะครับระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับยุโรปซึ่งอยู่คนละด้านของคาบสมุทรแอตแลนติกนะครับ ซึ่งได้มีการวิวัฒนาการผ่านสงครามโลก2ครั้งใหญ่ในคริสตศตวรรษที่แล้วและชูช่อเบ่งบานในฐานะเป็นการรวมกลุ่มพันธมิตรซึ่งเจริญเติบโตเต็มที่นั้นอาจจะกำลังมาถึงจุดเลี้ยวหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับเขาก็ระบุถึงความสัมพันธ์ระหว่างสหภาพยุโรปที่กำลังแย่ลง ในขณะที่หัวใจของเรื่องนี้คือศูนย์กลางของแรงดึงดูด ด้านเศรษฐกิจระเบียบโลกสะสมเรื่องของอำนาจของโลกที่ตามมาอย่างใกล้ชิดกำลังหันเหออกไปทางตะวันตกอย่างไรอย่างไม่มีการยับยั้ง ขณะที่ ในอีกด้านหนึ่งมันก็ยังไม่มีโลกตะวันตกซึ่งมีความสามัคคีเป็นเอกภาพอยู่เบื้องหลังของการ หลักของคุณค่านโยบายต่างๆหลงเหลืออยู่ต่อไปแล้วนั่นก็ประเมินของสื่อทำไมเป็นแบบนี้ นะครับทำไมสหภาพยุโรปจะไม่เป็นคนกำหนดทิศทางของโลกอีกต่อไป เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาจากหลัก ที่ชื่อว่าหลักชาตินิยมโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรืออเมริกันต้องมาก่อนสหรัฐทำทุกอย่างสงครามทางการค้าสงครามทางอาวุธสงครามไวรัสหรือสงครามชีวภาพนะแล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ก็ทำหลักสงครามนี้นะฮะ ตั้ง กำแพงทางการค้าขึ้นมาตัดสิทธิพิเศษทางการค้าทั่วโลกเลยสหภาพยุโรปก็โดนด้วย นะครับสงครามอาวุธก็ซัดกันนัวเนียตอนแรกก็สหรัฐก็ไปสนับสนุนสหภาพยุโรปโดยเฉพาะนาโต้ ไปเล่นงานอิหร่าน เล่นงานซีเรียก็พ่ายแพ้สงครามในซีเรียให้กับรัสเซียจากนั้นก็ปรับกลยุทธ์มาเป็นสงครามไวรัสตอนวัยนี้สงครามไวรัสระบาดไปทั่วโลก นะครับจากสงครามทางการค้าตอนนั้นเนี่ยนะครับที่สหรัฐอเมริกาเล่นงานประเทศอื่นๆนะเพื่อที่จะให้ได้ประโยชน์สูงสุดโดยอ้างเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย สิ่งที่ตามมาคืออะไรสหภาพยุโรปก็ตั้งกำแพงทางการค้าสู้กับสหรัฐเช่นกันนั่นแหละคือการแตกหักที่เกิดขึ้นเรื่องของสงครามอาวุธที่มีการจับมือกันระหว่างนาโต้รัสเซีย ขออภัยฮะ ฝรั่งเศสเยอรมนี แตกเลย อาวุธเรื่องของการทำสงครามในซีเรียเลยเบาสงครามเลยพ่ายแพ้ พ่ายแพ้เสร็จก็พยายามจะรุกอิหร่านแต่สหรัฐค่อนข้างจะถูกโดดเดี่ยวในสถานการณ์ของโลกสิ่งที่ตามมาก็คือว่ามาเจอกำแพงภาษีทางการค้าอีก <coughs> นะครับพอเจอกำแพงทางการค้าปุ๊บสิ่งที่ตามมานะครับก็เลยเป็นความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกากับสหภาพยุโรปเป็นสำคัญ สถานการณ์ของโลกตอนนี้นะครับบางคนบอกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นในเดือนพฤษภาคมโควิด -19 มันจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับจะส่งผลทำให้สภาวะเศรษฐกิจดีขึ้นโดยเฉพาะการประเมินของสภาพัฒน์และก็ธนาคารแห่งประเทศไทย ผมเรียนนะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองนะครับเรื่องโควิด -19 เป็นเพียงสงครามไวรัสทั้งนั้นเท่านั้นนะฮะเพราะหลักที่เกิดขึ้นก็คือหลักที่เรียกว่าชาตินิยมเขาเดินอยู่3หลักสงครามอาวุธสงครามทางการค้าแล้วก็สงครามไวรัสหรือสงครามชีวภาพนั่นหมายความว่าถึงแม้ว่าสงครามชีวภาพจะเบา นะครับมันก็จะมีอีกสองสงครามคือสงครามทางการค้าแล้วก็สงครามทางอาวุธก็จะกลับมาเพราะหลักของมันนะยุทธศาสตร์ของมันคือการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่มีหลักนะหรือยุทธศาสตร์เรื่องของชาตินิยม ไอ้3ยุทธวิธีเนี่ยมันจะถูกปรับ ไอ้3ยุทธการจะถูกปรับเอาไปใช้แล้วแต่ยุทธวิธีนะครับยุทธวิธีของโควิด -19 วิธีของสงครามไวรัสก็ใช้โควิด -19 มาใช้หรือโคโรนาสายพันธุ์ใหม่มาใช้ นะครับสงครามทางการค้าก็ใช้ยุทธวิธีในการตั้งกำแพงภาษีทางการค้ายกเลิกสิทธิพิเศษทางการค้า FTA GSP ก็แล้วแต่ก็ตัดยกเลิกนะครับพอมีการยกเลิกปุ๊บสิ่งที่ตามมาก็คือว่าส่งผลกระทบไปทั่วโลกแต่ประเทศที่ได้ประโยชน์สูงสุดคือประเทศที่กำหนดสถานการณ์นั่นหมายความว่าโอกาสที่จะทำให้สถานการณ์โลกเปลี่ยนแปลงไปในระหว่างนี้นะครับยังไม่มีฮะมันยังคงต่ำเตี้ยเลี่ยดินไปเรื่อยๆ นะครับแล้วก็ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรงนะครับบางคนบอกโอ้ยไม่มีหรอกไม่มีผลกระทบกับประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นสงครามทางการค้าเป็นไงผมบอกมาตลอดมันมีผลกระทบเกิดขึ้นแน่นอนนี่ก็คงเห็นชัดนะที่เหลือที่เล่ามาทั้งหมดเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นโดยมีหลักอยู่ที่เดิมไม่เคยเปลี่ยน ยุทธศาสตร์ทางการเมืองเหมือนชีวิตมนุษย์นะฮะถ้าเวลามีหลักเดินไปไหนแล้วมันไม่เคยเปลี่ยนหรอกนะครับมันจะเดินไปตามหลักของมันถ้าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะประเทศมหาอำนาจเขาไม่ทำกันเพราะมันคือยุทธศาสตร์นะครับ และก็มันไม่ใช่เพียงเป็นเพียงยุทธการแล้วก็เป็นเพียงยุทธวิธีเท่านั้นมันคือยุทธศาสตร์ที่ถูกกำหนดและเดินมาตามกรอบเวลาของมัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมี ที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย